สุดเซอร์ไพรส์ลิเวอร์พูลเตรียมคว้าดาวยิงดีกรีแชมป์ระเบิดตะข่ายหงส์แดง ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมยืมตัวกองหน้าดีกรีแชมป์รายนี้ช่วยล่าตะข่ายในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ คอร์ตออฟไซด์สื่อลูกหนังชื่อดังรายงาน หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะยืมตัวกอนซาโล รามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของปารีสแซงต์แชร์แมงมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้ แผนการเสริมทัพช่วงฤดูหนาวของลิเวอร์พูลพลิกผันอย่างไม่คาดคิด หลังจากที่อเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าคนสำคัญได้รับบาดเจ็บจากเกมกับท็อตแนมฮอสแปร์และต้องพักอย่างไม่มีกำหนดทำให้ตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมองถึงการยืมตัวผู้เล่นมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้มากกว่าที่จะซื้อขาด รายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยืมตัวกอนซาโล รามอสกองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเวลา 6 เดือน โดยลิเวอร์พูลมองว่ารามอสคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกต้อง เพราะนักเตะจะสามารถนำเสนอความเข้มข้นในการเพรสซิ่งและสัญชาตญาณความเฉียบคมในกรอบเขตโทษ ระหว่างที่อีซักกำลังพักฟื้น เขาสามารถโจมตีพื้นที่ระหว่างกองหลัง และทำได้ดีเมื่อได้รับบอลเร็วในกรอบเขตโทษ ตอบโจทย์การคิดเร็วทำเร็วในแท็กติกเกมรุกของลิเวอร์พูล สิ่งที่น่าสนใจคือความสมดุลระหว่างคุณภาพและความพร้อมใช้งาน รามอสผ่านประสบการณ์ระดับสูงของลูกหนังยุโรปมาโชกโชน คว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสกับเปแอสเชมาแล้ว 2 สมัย รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย รวมถึงคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก 2024-25 ร่วมกับทีมชาติโปรตุเกส ฤดูกาลที่แล้วรามอสซัดไป 19 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ส่วนฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 9 ประตู 1 แอสซิสต์จาก 23 นัด